ลองช่วยวิทย์ให้ใหม่ที่กล้องมันไม่ติด ก็จะวิทย์แบบนี้ นะครับพอวิทย์ขึ้นไปปลามันก็จะติดกับตัวกระชอนนะครับก็จะขึ้นไปคาบนก็จะจับง่ายกว่าอยู่ในน้ำ ขึ้นแล้วนี่ครับขึ้นแล้วก็จะจับแบบนี้เลย วิธีการวิทย์ปลานะครับแบบง่ายๆนะครับมาคนเดียวก็ทำงานได้ นะครับ ก็จะวิทย์ขึ้นไปหน้าขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอาเลย เอาตรงไหน ตัวไม่ใหญ่เนาะ หลุดไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็อยู่อย่างนั้นละ นี่ก็ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปไหนต่อป่ะเดี๋ยวกลับละ พอละ โอ้นั่น นู่นขึ้นไปแล้วนั่นตัวนึง ตัวเลย นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมครับ เลยตามสบายเลยน้อง ใหญ่ไหม ใส่ไว้ในตะกร้าเลย แล้วมาใส่ไว้ในตะกร้าใส่ไว้ในตะกร้าใส่ไว้ในตะกร้าใส่ในตะกร้า โอ้ตัวนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาหมอครับ
ปลาหมอโอเคตัวนี้ใหญ่เนาะ
ครับ
โอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับคือ นะฮะชาวบ้าน ที่ รู้จักวิธีทำมาหากินไม่ต้องไปเสียกับข้าวมื้อเย็นถูกไหมครับ นะเย็นนี้ไม่ต้องซื้อกับข้าวละ ทอดไข่พอแล้วก็หมกปลา นะ ประหยัดไปได้เยอะไหม ฮะโอ้ตัวใหญ่นะตัวนี้ นี่ปลาอะไรปลาค้อปลาค้อคือปลาช่อน นะครับถึงจะตัวเล็กนะครับท่านผู้ชมก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันตาย นะฮะเพราะว่าถ้าเป็นเราไม่มาจับนะครับน้ำมันแห้งหมดไม่เกิน3 วัน 4 วันก็จะหมดน้ำปลาก็จะตายไป โอ้จับมือเปล่าก็ยังได้นะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ มาคนเดียวสบายๆครับไม่ต้องนั่นเลย นี่มาจากนานยังเนี่ย กี่โมงเอง ขนส่งไหน จอหอ ไปทำใบขับขี่ เดี๋ยวนี้ทำที่ไหนก็ได้อะ
ได้ครับแต่ว่าต้องมีเอง
อันนี้มันจะมีปลาไหลไหม
มีครับ แต่ว่า
พี่มันมีอยู่สวนหนึ่งเขาให้จับปลาไหล นี่ไงที่ ผมพาไปไหมให้จับฟรี โอ้เมื่อวานมีคนมาจับได้10 กว่าโล ออกจากตรงนี้ไปประมาณ2 กิโลเลี้ยวซ้ายลงไปในสวน ดินจับเหนื่อยหน่อย
เนี่ยครับ
นี่อะไรปลาหมอ
ครับ
ปลาหมอเยอะเนาะ ตัวเล็กทำอะไรกินดี
ยังครับ
เอาไปเลี้ยงต่ออีก
เอา
เรามีบ่อเลี้ยงที่บ้าน อ๋อเลี้ยงบ่อหินไว้ บ้านอยู่ไกลไหม หนองน้ำขุ่น ฮะ
เนี่ยมันจะมี
รู้ไปถึงไอ้สุดเขื่อนอะเราเลี้ยวเข้าไปเยอะไหม เป็นบ้านเช่า
ใช่ครับ
ช่อนตัวใหญ่ไหม ตัวช่อนนี่ก็เอาไปเลี้ยงต่อได้ ลงไม่วิทย์ต่อแล้วมีวิทย์อีกไหม เอาเลย เนี่ยผมจะไปตรงนั้นพอดีเลย จะไปถ่ายทำให้พวกสวนพวกผักเผือกอะไรพวกเนี้ย
ดีเลยครับ จะถ่ายทำใช่ไหมครับ ผม ดูนี่ครับผมชอบอย่างนี้
ช่อง YouTube
ใช่ครับผมชอบตลาด
ผมมีช่องผมเอง
ช่วงไหนครับ
ฮะ ครัวตะลอน ตะลอนไปทั่ว ไม่ใช่ภาษาไทย ครัวตะลอนเดี๋ยวผมจะบอกให้ทำยังไงเดี๋ยวพี่หาปลาไปก่อน อันนั้นงมอะไรอ่ะ อ๋องมปลาทั่วไป
ครับ
ปลาช่อนเอ่ยปลาหมอเอ่ยปลาไหลเอ่ย นอกจากบ่อนี้ยังมีบ่อไหนไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีครับ
หมดละ ตอนนี้น้ำแห้งเหรอ หมดละ วิทย์ต่อ วิทย์ต่อวิทย์ต่อนู่นขึ้นไปแล้ว ข้างบนก็มีนะต้องไล่เอา
ครับ
ครับเขาจะใช้กระชอนนะครับแล้วก็วิทย์ปลาวิทย์น้ำ นะที่มันมีปลาอยู่นะขึ้นไปบน ตลิ่ง นะครับหลังจากนั้นก็จะเห็นตัวปลามันวิ่งก็จะทำการไล่จับ ถูกไหมครับ ดูดิครับยิ้มแย้มแจ่มใสได้ปลาเยอะ <laughs> นั่น นั่น นั่นครับ โอ้ข้างบนตัวหนึ่งนะ อย่างเงี้ยคนชอบดู ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาหมอครับ
โอ้ปลาหมอก็ไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยง ครับ ปลาดี
ปลาหมอนี่มันไม่ต้องออกซิเจนก็อยู่ได้ โอ้ยขึ้นสองตัวสามตัวบ่อนู้นตัวหนึ่งบ่อนู้น นะครับพอได้ปลาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยเนาะ ใส่ตะกร้าหน่อยใส่ตะกร้า นี่ปลาหมอครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เอายิกเอายิกตรงนู้นเยอะๆลงไปในหยุมละ นี่ครับท่านผู้ชมถ้าเราไม่จับมันก็ตาย จากน้ำแห้ง ถูกไหมครับ ครับตรงนี้เป็นนาข้าวที่เขาเก็บเกี่ยวแล้ว ใช่ไหมครับ เก็บเกี่ยวแล้วแล้วเสร็จแล้ว เขาก็จะปล่อยนะครับไม่หวง
ใช่ครับ
เพราะเราไม่ได้มาขโมยเขา นะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้หวงห้ามตรงนี้ สามารถจับได้นะครับนี่ตัวเบลเลอร์เลยท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ใหญ่หน่อยปลาอะไรปลาหมอเหมือนกันเนาะ นี่ครับนี่ปลาหมอตัวนี้ใหญ่หน่อย นี่ครับ แหมพี่แกขอบคุณมากเลยที่ให้ความร่วมมือกับผม <laughs> เวลาวันหยุดนะครับ ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันลาพักงาน ครับก็เลยถือโอกาสนะครับหาผลพลอยได้มาจับปลาจับอะไรกินสักนิดนึง นะครับตัวใหญ่ก็ไปเลี้ยงตัวเล็กก็ไปอ่อมซะเนาะ ตัวเล็กก็ไปอ่อมนะ ไปหมกเขาเรียกหมกว่า หมกตัวเล็กเอาไปหมกตัวใหญ่ก็เอาไป เลี้ยงต่อนะครับอย่างปลาหมอตัวเนี้ยปลาหมอนะครับ
ครับ
เป็นปลาหมอธรรมดาเนาะ
นี่ครับ
ปลาหมอเต็มเลยท่านผู้ชมครับนี่
อันนี้หอยนาครับ
หอยนาหอยนาก็เอาไปเผากินได้
หอยนาเป็น หอยนาเป็นอย่างนี้ครับ หอยเชอรี่คนละอย่าง หอยเชอรี่ปากแหลมนี่หอยเชอรี่ครับ
ครับครับ
มันจะเป็นคนละอย่าง
อ่า
อันนี้หอยเชอรี่ปากจะคมหน่อยนึง
อ่า
นี่หอยนาปากจะนวลหน่อยนึง
อ่า
อันปากไม่ได้
นี่กินได้ไหม
นี่อันนี้หอยเชอรี่ครับ
กินได้
กินได้แต่มันต้องเอาตาออกครับ
อ๋อต้องเอา
เพราะว่า หอยเชอรี่มันเป็น
โอเค
ที่หอยนามันจะไม่มีคม
อืม
นี่หอยนาครับ
อืม
นี่หอยเชอรี่ครับ
อืม
สีเป็นคนละต่างครับนี่ตูดมันจะยาว
อืม โอเค
นี่ตูดจะเล็กกว่า
อ่า พี่มาอยู่นี่นานยัง เป็นคนที่นี่แต่แฟนเป็นคนบัวใหญ่
เนี่ยใช่
อืม อืมลูกนา พี่เดี๋ยวเสร็จตรงนี้พี่จะพาผมไปถ่ายทำอะไรต่อลองแนะนำหน่อย มีพรรคพวกไหม ไปทำอะไรต่อเอาเลยพี่พาผมไปเลย ไปหาซื้อน้ำซื้อข้าวกินกันดีกว่า
ครับ
นั่นปลาอะไร ก็มีหลากหลายเนาะ
ปลาซิวปลากัดนี่ปลาเกือบปลาเกือบมันเป็น
เราก็เอาไปเลี้ยงไม่ได้อันนี้เก็บไว้กิน
ไม่ได้นี่ปลาเกือบ
อ่า
ปลากัดจะ
ท่านผู้ชมครับอย่านะครับอย่าคิดว่าเป็นการ เรามาทำลายสัตว์นะครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าเราไม่ ทำตรงนี้มันก็จะตายแน่นอนเพราะว่ามันจะแห้งแล้งไปเอง ไม่เกินกี่วันนะครับน้ำมันจะแห้ง 3-4 วันเนี่ยแดดมันจะเผาจนแห้ง
ใช่ครับ
หลังจากนั้นปลาก็จะตาย
ใช่ครับ
ตัวไหนที่มันมุดดินอยู่ได้มันก็จะอยู่ไปตลอด
ใช่ครับ
แต่ถ้าตัวไหนถ้ามันมุดลงไม่ได้ก็คือมันจะต้องโดนแดดเผา
ในนกกระยางกินครับผม
โดนนกกระยางกินมั่งเลยโดนแดดเผามั่งเลยตายไป ดังนั้นเราก็ทำการจับกินซะเลยจับไปเลี้ยงซะเลย ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับวิถีชีวิตของ ชาวไร่ชาวสวนแถวนี้ส่วนน้องๆก็เป็นพนักงานนะครับท่านผู้ชมก็ ส่งของต่างจังหวัดก็ยามหยุดก็เลยมาหาลำไพพิเศษ หาปลาไปหมก นะครับเอาไปเลี้ยงบ้างครับท่านผู้ชมครับ หมดยังเนี่ย น่าจะไม่เหลือละบ่อนู้นนะบ่อเอี้ยวนู้นบ่อริมอ่ะ ไม่ใช่บ่อริมนะบ่อนั้นล่ะน่าจะมีเอาสักสองที่ หมดจริงๆ หมด ครับท่านผู้ชมครับและแล้วนะฮะบ่อนี้ก็เสร็จนะครับ ไม่มีบ่อแล้วเนอะ ฮะ ไม่ไปตักยัง ไปตักไหมล่ะ ตอนนี้เรามาบ่อที่สองน้องบอกว่ามีปลาอะไรเยอะนะบ่อนี้ ปลาซิวปลาขาว เอาเลยเอาเลยน้อง ฟางโรยเพราะอะไร วิธีการจับก็คือตรงนี้ เราจะเอาฟางนะครับไปโรยในบ่อ
ให้มันปลามันอยู่ครับ เวลาสัตว์ปลาได้ค่า
ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่ง อ๋อหมายความว่าเราจะตักขึ้นมาไว้บนนี้ให้ปลามันค้างอยู่ที่ฟาง อ๋อนี่ครับ วิธีการหาปลาครับท่านผู้ชม น้องก็จะไปเอาฟางนะครับมาเรียงตรงนี้หลังจากน้องก็จะเอาลงไปในบ่อแล้วก็ตักน้ำวิทย์ขึ้นมาตรงฟางตรงนี้ เพื่อให้ปลามันค้างอยู่ที่ฟางเป็นการจับปลาที่ง่าย
มาแผ่น แล้วก็เอา ตะแกรงไป
ให้เปียก แรกๆก็ต้องทำน้ำให้ฝ้ายฟางเปียกก่อน นี่วิธีหาปลา นะครับแบบง่ายๆ
ไม่มีตะแกรงครับมีตะแกรงกัน
ครับบ่อนี้นะครับถ้าเราไม่จับเขามากินเขาก็ตายแน่เพราะไม่เกิน3 วันมันจะแล้ง
ปลา
นี่
นี่ครับง่าย
อ๋อง่ายๆก็เหมือนจะเป็นตะแกรงรองรับ
ใช่ครับ
ปลามันก็จะต้องค้างอยู่ที่ฟาง
ใช่ครับ
ปลาใหญ่ไม่มีเนาะ อะไรนะ
ปลาใหญ่
มาแล้วหนึ่งตัวเป็นปลาหมอ ปลาซิวด้วย มันก็จะคาอยู่ที่ฟาง
ใช่ครับ ตะแกรง
ง่ายๆท่านผู้ชมครับ นะครับ ไม่ใช่ เป็นความคิดของชาวบ้านภูมิปัญญาหน้าขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว เป็นปลาหมอ ปลาซิวโอ้ปลาซิวเต็มเลยปลาซิวไปหมกปลาหมอเอาไปเลี้ยง
พี่ต่อครับ
เอาเลยตามสบายเลยน้อง หอยนาไม่ใช่หอยเชอรี่ เป็นหอยขมอ่ะ
ไม่ได้
เป็นหอยนา ครับพอหลังจากวิ่งขึ้นมาปลามันก็จะไปค้างอยู่ตรงกองฟางที่เราวางเอาไว้ เป็นตัวกอง นะครับให้เห็นตัวปลาง่ายๆ ปล่อยน้ำมา เราก็ไล่น้ำจากบ่อบนซึ่งเป็นบ่อเล็กๆนะครับไหลมาลงมาเรื่อยๆปลามันก็จะตามมา
ปลา แค่ปลาไป เดี๋ยวปลาขึ้นมา หยอด
ปลาอะไร ปลากึม
ครับ น้ำมันปลา
วิดแรงไปไหม มันจะหล่นบ่อนู้นหมดนั่นนั่นตัวหนึ่ง
ปลาขาวครับ
ฮะ
ปลาขาวครับ
มีปลาขาว ปลาขาวที่ทอดอร่อยนะ
ปลาขาวครับ
วิดแรงไปไหม
ไม่แรงครับ แรงดีครับ เก็บปูนมา
นี่ครับท่านผู้ชมคนเดียวก็หาได้ นะครับวิทย์ให้มันขึ้นไปค้างนะปลาไปค้างบนกองฟางนั่นมาอีกแล้วสองตัวสองมือเลย ฮะ
สดครับ
แมงยีซอนเอาไปทำอะไรได้ หมก วันนี้น้ำเยอะนะ อ๋อที่วิทย์ไปเนี่ยก็ให้น้ำไปลงบ่อนู้นเลยไม่ต้องย้อนมา นี่ครับวิธีหาปลาแบบใหม่บ่อเล็กๆนะครับแบบที่ผมเรียนให้ท่านทราบแล้วครับท่านผู้ชม นะฮะหากไม่จับมันมันก็ตาย นะครับถูกไหม นะฮะ นี่ครับน้ำก็จะไหลไปอยู่ตรงนาอีกฝั่งหนึ่งส่วนปลาเนี้ยตกค้างอยู่บนกองฟางที่เราวางเอาไว้
ตายครับ ไม่มีตายครับ
ตอนนี้ปลาอะไรที่มันสามารถอยู่ได้ถ้าน้ำหมดแล้ว
ปลาไหลครับปลาหมอครับ
ปลาไหลกับปลาหมอมันจะมุดอยู่ใต้ดิน นะขุดรูอยู่ได้ประมาณ
อาทิตย์ครับ
เป็นอาทิตย์ แต่ปลาไหลนี่อยู่ได้นานไหมเป็นเดือน
ปีครับ
เป็นปีมันจะจำศีลเลย ส่วนปลาหมอนี่ได้ประมาณเท่าไหร่ เป็นอาทิตย์
น้ำแห้งโตเป็นที่
นั่นปลาอะไรอ่ะ
ปลากระดี
ปลากระดี ส่วนหนึ่งก็สามารถไปทำปลาร้าได้ไหม นี่ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่ตรงนั้นนะเป็นทางหลวงนะฮะโทเวครับท่านผู้ชม นะครับเส้นนี้ มันจะเป็นเส้นที่ปลายทางนะฮะนครราชสีมาครับเป็นมอเตอร์เวย์ท่านผู้ชมครับนี่ครับ นะและตรงนี้ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นแปลงข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วของชาวสวนชาวไร่ชาวนานะครับตอนนี้เนี่ยตรงส่วนที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่กับน้องๆที่เขามาหาปลา นะครับ เพื่อความอยู่รอดนะ นั่นปลาอะไรน่ะ โอ้ปลาขาวเยอะเลยเนาะก็เป็นตัวเล็ก ปลาซิว เยอะนะครับ ปลาซิวก็จะไปทำไปหมก ได้สักมื้อได้ไหมวันนี้
ได้ครับ
สบายสบายเลย โอเคครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับคือวิถีหาปลา มาหากินของชาว ชนบท ที่อยู่ที่ขามทะเลสอครับ ก็จะวิทย์ต่อไปปลามันจะขึ้นไปคา
ครับใช่ครับ
อยู่บน ฟาง
ครับ ช่อนครับช่อน
ปลาช่อน ตัวใหญ่ไหมไม่ใหญ่
ครับไม่ปลาครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่มากนะครับ
ครับ
นันช็อตปลาซิว
ครับ
ซิวเยอะเลยเนาะ
แจกป่าไม่นะ
ฮะ
แจกป่าเป็นบ้านนะ เนี่ย
กินไม่เป็น เดี๋ยวไปหาปลาข้างหน้าต่อดีกว่าปลาพี่ โอเคครับต้องกราบขอบพระคุณมาก นะครับพี่ครับโอเคครับ